สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel นะครับวันนี้นี่มาอยู่ บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงเย็นๆครับตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ ก็สี่โมงยี่สิบห้าครับหรือว่าประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ นี่ครับบรรยากาศของบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองครับในจังหวัดราชบุรีครับมองด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองครับจะมีรถ แล้วก็มอเตอร์ไซค์จำนวนมากครับสัญจร ข้ามฝั่งนะครับ จากฝั่งที่ผมยืนก็ไปอีกยังฝั่งหนึ่งนะครับ ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะดีครับแต่วันนี้นี่ท้องฟ้าอาจจะไม่แจ่มใสเท่าไหร่นะครับ บริเวณริมแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยถ้าเราขึ้นยังขั้นบันไดตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งของตลาดนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินพาไปชมยัง บริเวณที่เป็นตลาดนะครับ นะครับฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นตลาดพอดีเลยนะครับจะมีรถจำนวนมากเนี่ยมาจอด มากมายเลยนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นี่ก็เรียกว่าคนกำลังเลิกงานครับนักเรียนก็โรงเรียนเพิ่งเลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การสัญจรบนท้องถนนเนี่ยก็จะเริ่มวุ่นวายนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเน้นถ่ายบรรยากาศบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองเป็นหลักนะครับ จุดตรงนี้เนี่ยเขาว่าว่ามีตรงเป็นถนนคนเดินด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถนนคนเดินเนี่ย เขาจะมีในวันไหนบ้างครับแล้วก็จะมีขึ้น ตอนช่วงเวลาใดนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีคนมาปล่อยพวก ให้อาหารปลานะครับแล้วก็ให้อาหารพวกนกพิราบ ที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำนะครับ นี่ครับนกพิราบก็จะ บินเกาะกันเรียงรายเลยนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆในช่วงยามเย็นครับ ของริมแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดราชบุรีครับ เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ สามารถเดินชมบรรยากาศได้เหมือนกันครับ ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ แล้วก็จะมีพวกบรรดาเครื่องเล่นออกกำลังกายครับ คือคล้ายๆกับที่บึงละหารที่ผมเคยถ่ายคลิปเหมือนกันครับบึงละหารเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ อำเภอสามชุกนะครับในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับส่วนที่นี่เนี่ยอยู่ในตัวอำเภอเมืองของจังหวัดราชบุรีครับแต่ตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาเหมือนกับ มีแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับที่เรียกว่าใช้เวลาการสร้างเนี่ยประมาณสามปีเต็มนะครับซึ่งแลนด์มาร์คแห่งนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะ พาไป ชมกันนะครับว่าแลนด์มาร์คบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยจะเป็นอะไรครับเดี๋ยวเรามาชม บรรยากาศกันครับ ที่ผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับจะเป็นโป๊ะเรือนะครับไว้สำหรับที่รับส่งผู้โดยสารนะครับก็จะเป็น มีจุดเรือข้ามฟากด้วยครับจากฝั่งตรงนี้ที่ผมยืนไปยังอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งก่อนที่จะมีโควิดแพร่ระบาดในเมืองไทยเนี่ย เขาก็จะคิดค่าบริการคือประมาณสิบบาทนะครับในช่วงสถานการณ์ปกติครับแต่พอปีนี้เนี่ยมีเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาเนี่ยทำให้ทางด้านของเรือข้ามฟากเนี่ยมีการลดราคาครับใครที่เรียกว่าต้องการข้ามฟากหรือว่าข้ามฝั่งเนี่ยก็สามารถใช้บริการกันได้นะครับเนี่ยครับ เรือจากฝั่งตรงนู้นครับไปยังอีก ฝั่งหนึ่งครับ ราคาห้าบาทเท่านั้นครับก็เป็นการ ลดราคาครับเพื่อทำให้ ผู้คนเนี่ยสามารถใช้บริการกันนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยพอระบาดขึ้นมาเนี่ยทำให้เศรษฐกิจเนี่ย มีความซบเซาลงไปค่อนข้างมากครับหลายๆธุรกิจเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความเดือดร้อนครับได้รับผลกระทบอย่างมากครับ โรงงานนี่ก็ต้องปิดตัวไปหลายแห่งนะครับต้องมีการ เรียกว่าเลิกจ้างพนักงานนะครับหลายคนเนี่ยกลายเป็นคนตกงานครับ เรียกว่าวิกฤตปีนี้นะถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับ และจากที่ผมถ่ายชมนี่ก็จะมีเป็นเรือ คล้ายๆเรือของชาวบ้านนะครับ ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเขามาหาปลาหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเป็นเรือของบรรดาชาวบ้านนะครับ เนี่ยฝั่งของ แม่น้ำแม่กลองครับในจังหวัดราชบุรีครับปกติเนี่ยถ้าได้ยินชื่อของแม่กลองเนี่ยอาจจะ นึกถึงพวกจังหวัดสมุทรสงครามครับแต่ในพื้นที่ของสมุทรสงครามเนี่ยก็เป็นพื้นที่เขตติดต่อกับจังหวัดราชบุรีนะครับ เรียกได้ว่าวิ่งออกมาจากกรุงเทพใช้ถนนพระรามสองเนี่ยก็จะมาเข้ามาเส้นของ จังหวัดสมุทรสาครนะครับมายังสมุทรสงครามครับ แล้วก็มาทางราชบุรีได้ครับแล้วก็ไปทางเพชรบุรีลงใต้ นะครับผ่านประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็เข้าสู่ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพรได้นะครับ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศแบบ สบายๆครับในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เขาไม่ได้มีที่ให้นั่งพักนะครับ แต่ก็สามารถมาเดินชม บรรยากาศกันได้ครับบริเวณ ริมแม่น้ำแม่กลองครับในตัวเมืองของจังหวัดราชบุรีครับยิ่งอยู่ตัวเมืองเนี่ยยิ่ง เดินทางมาสะดวกสบายนะครับ แล้วเนี่ยครับที่ผมบอกครับเป็น แลนด์มาร์ค ที่สำคัญนะที่อยู่บริเวณ ริม แม่น้ำแม่กลองที่ราชบุรีนะครับ นี่ครับที่ผมถ่ายเห็นเนี่ยครับเป็นประติมากรรม รูปปั้นนะครับเขาใช้ชื่อว่าเด็กดินนะครับเป็น ปะติมากรรมรูปปั้นสีขาวขนาดใหญ่เลยนะครับ เรียกว่าใช้การก่อสร้างเนี่ยประมาณราวๆสามปีเห็นจะได้นะครับเท่าที่แบบผม อ่านประวัติมานะ เนี่ยครับเป็น รูปปั้นของเด็กดินนะครับ เดี๋ยวหามุมถ่าย คือลักษณะนี้ก็ดูแล้วรูปร่างหน้าตานี่ดูแปลกๆนะครับ นะครับก็เป็นการก่อสร้างแบบแนวแบบ art art นะครับ ใครที่ชอบงานแบบพวก งานศิลป์งาน art เนี่ยน่าจะถูกใจครับสำหรับประติมากรรมรูปปั้น เด็กดินครับที่อยู่บริเวณ ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ครับด้านฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นพวก บรรดาตลาดครับ มีรถผ่านวิ่งสัญจรผ่านไปมากมายนะครับ ด้านฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับชื่อว่าร้าน เฝอลุงโฮนะครับชื่อแล้ว เท่าที่เรียกว่าเดาแล้วเนี่ยก็เป็นอาหารเวียดนามแน่นอนครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเฝอแล้วก็มีลุงโฮเนี่ยลุงโฮนี่ก็ น่าจะหมายถึงทางด้านของโฮจิมินห์ครับซึ่งเป็นวีรบุรุษของชาวเวียดนามนะครับ เนี่ยครับแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ครับที่เรียกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมาถ่ายรูปแล้วก็มา ชมบริเวณนี้นะครับ ที่ตั้งอยู่ ริมแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดราชบุรีครับ บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนใหญ่คนที่มาเนี่ยก็จะมีกันทุกเพศทุกวัยครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวนะครับผู้ชายผู้หญิงเด็กเล็ก คนสูงวัยครับก็มีหมดนะครับ มองเห็นไกลๆนี่ก็จะเป็น สะพานข้ามฝั่งนะครับ สามารถนั่งเรือข้ามฟากได้นะครับราคาห้าบาทอย่างที่ผมบอกไปครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวริมแม่น้ำแม่กลองในจังหวัดราชบุรีก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ